จ่าเอ็มก็เคยมาบ้านยาย อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ อ่า วันนี้ยายก็เพิ่งรู้ เพิ่งรู้จาก เอฟ ซี ตอนนี้นะคะ ว่าวันเกิดของจ่าเอ็มเนาะค่ะเนาะ ทั้งจ่าเอ็มทั้งจ่าอาร์ตแล้วก็แฟนจ่าอาร์ตด้วยค่ะยายรู้จักกับเขามาค่ะ ใช่ค่ะยายยายเขาไปทำบุญที่วัดเมื่อเช้านี้ค่ะเขาเกิด อ๋อจ่าเอ็มบอกไปทำบุญ ค่ะ ทั้งจ่าอาร์ตและจ่าเอ็มเนาะเขาก็รู้จักกับยายเนาะ เขารู้จักกับยายตอนที่จ่าเอ็มมาหาลุงนี่ก็เขาก็ติดต่อยายมาค่ะติดต่อยายมาเขาไม่ได้ติดต่อใครเลยอันนี้เรื่องจริงถ้ายายพูดเอาแต่ดีเจ้าของนะให้ไปถามจ่าเอ็มเลยค่ะ เขาน่ะโทรมาหายายว่าลุงพลอยู่ไหมคำแรก ยายเขาเขารู้จักบ้านกกอกก็เพราะยาย จ่าเอ็มนะคะเขาติดต่อมาทางยายเพราะตอนนั้นสมัยนั้นจ่าเอ็มอาจจะเกรงใจลุงพลเนาะไม่เข้ามาหาลุงพลก่อนเนาะทีนี้เขาก็รู้จักกับยาย ยายก็แนะนำว่า อ่ามาจากนั้นมานี่กี่กิโลกิโลแกไม่เคยมานะจ่าเอ็มนะอ่า พอมาถึงแล้วก็ เขา รู้จักกับอันกัปตันด้วยกัปตันก็รู้จักกับยายเนาะอันแรกอะ แล้วก็ ยายไม่รู้ว่าจ่าเอ็มนะเป็นคนเกิดวันนี้เนาะเพราะฉะนั้นยายก็จะมาอวยพรถึง ให้จ่าเอ็ม มาอวยพรให้จ่าเอ็มนะยายก็นับถือเหมือนลูกเหมือนหลาน มีอะไรยายก็ปรึกษาจ่าเอ็ม จ่าเอ็มก็ให้ความแนะนำให้แนะนำให้ยายเออทั้งจ่าอาร์ตและดีกับยายเออทำ อะไรอะทำรายได้สร้างรายได้อะไร ให้กับยายอยู่บางทียายทำไม่เป็นก็จะอาร์ต จ่าอาร์ตอยู่ก็ให้แฟนจ่าอาร์ตทำให้ตอนนั้นยายยังทำไม่เป็น จ่าเอ็มนี่ก็ให้แนะนำ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ยาย เออก็ดีแล้วค่ะดีแล้วดีแล้ว อ่า เอฟ ซี จำได้ไหมที่ยายตั้งหัวข้อ ตอนสมัยนั้นนะขอให้ เอฟ ซี มีตาทิพย์นะ ยายหมายถึงอะไรก็ถ้า เอฟ ซี ที่เข้าใจยายเขาก็คงรู้ค่ะ ยายจะไปพูด ออกนอกหน้าเกินไปเดี๋ยวมันก็เคืองกันเนาะ จ่าเอ็มเขาก็เป็นคนดีมาตลอด แต่ว่าคนบางคนเขาอาจจะมองไม่เห็นความดีเนาะ เขามองเห็นแต่ว่าจ่าเอ็มนะเป็นคนแบบนั้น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 แต่สำหรับยายนะ ยายมองว่าจ่าเอ็มเนี่ยเป็นคนปกป้องอยู่นะ ในสายตายายนะ แต่คนอื่นก็ไม่ทราบค่ะ เราอาจจะไม่รู้ว่าจิตใจของเขามันเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้ค่ะ แต่นี่ยายนะ รู้จักค่ะ รู้จักจ่าเอ็มพอค่ะ เพราะว่า วันนี้ก็วันเกิดของเขายายจะอวยพรให้จ่าเอ็มจงมีแต่ความสุขความเจริญรักครอบครัว รักครอบครัวรักพ่อรักแม่ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวเรา ต้องสร้างฐานะครอบครัวเราให้ดีที่สุดเลยลูก แต่อย่าไป เรื่องที่ มีอะไร กับที่ไม่เข้าใจกันที่ เคยว่าอะไร เคยทำอะไรที่ไม่เข้าใจต่อคนอื่นก็ขอให้จ่าเอ็มไปไต่ตองให้ดีนะคะเออถ้าเขาบอกว่าผิดเราก็ยอมรับผิดเราก็แก้ไขในส่วนนั้นมันไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกลูก มันสบายอยู่อืมอืม เราเป็นลูกผู้ชายเราก็ยอมรับผิดค่ะมันไม่ได้เรื่องคอขาดบาดตายหรอก ถ้ามันที่ทำให้ถูกต้องถ้าว่าอยากได้คลิปใครก็โทรไปบอกเขา ว่า ผมขออนุญาตเอาคลิปไปลงได้ไหมครับถ้าเขาไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรหรอกลูกเราก็หาเอาเอง เมื่อก่อนเรายังไม่ เรายังไม่มีจุดนี้เราก็หาเอาเองเพราะฉะนั้นอย่าน้อยเนื้อต่ำใจถึงเขาจะว่ายังไงเราเป็นคนดีก็ไม่มีอะไรจะมาอ่า มาทำลายเราได้หรอกเชื่อเชื่อยายเลย นะคะเชื่อยายที่สุดเลยยายจะไม่พาให้ลูกๆลงไปนรกหรอกมีแต่จะพาลูกขึ้นสวรรค์ค่ะ ที่ยายออกมาพูดนี่ก็ยายก็ฝากเตือนจ่าเอ็มด้วยค่ะบางทีเราเรียนสูงไปรู้เท่าไม่ถึงการก็มีนะ อืม เพราะฉะนั้นนะ ให้ติ๊กตองแล้วก็ถ้าอยากได้คลิปใครก็โทรไปเลยขออนุญาตเขาเขาให้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเราขอเขาต้องให้ถ้าบอกว่าโอ๊ยไม่ได้ครับอันนี้เขาก็ต้องบอกว่าไม่ได้ค่ะ เหมือนอย่างเซฟยันนี่เนาะมาขอให้ยายเต้นนี่ อ่าเขาก็ยายก็ทำให้ยายไม่ได้มีอะไรหรอกยายน่ะ ไม่คิดเล็กคิดน้อยค่ะแต่คิดมากเฉยๆค่ะ น้อยนะไม่คิดค่ะคิดมากค่ะคิดเยอะๆค่ะคิดให้หนักแน่นค่ะ นะคะแล้วก็ ขออวยพรให้จ่าเอ็มจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้จ่าเอ็มจงสมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ทำ YouTube ก็ขอให้มันรวยรวยร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงต่อไป ประคับประคองชีวิตครอบครัวให้ดีเด้อลูกเด้อ แล้วก็ ให้เป็นคนดีของสังคม ให้ ให้เป็นคนดี ทุกสายตา สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เด้อผู้หนุ่มก็สร้างเถาะ ผู้เฒ่าแบบคอยอยากให้คน มาเอาใจอยู่เด้อค่ะ แล้วก็ขอให้จ่าเอ็มนะ มีแต่รวยรวยถูกหวยรวยเบอร์ร้อยล้านพันล้าน เงินล้านเข้ากระเป๋าเงินแสน เข้าเฮือนเด้อ ให้ขับรถขับเรือก็ให้ระวังอย่าซิ่งหลาย ให้เพอเพอถูกหวยลอตเตอรี่แล้วก็มารับย้ายไปเที่ยวอันอุดรธานีแน่เด้อ แม่นอุดรหรอวะจ่าเอ็มอยู่นะ ขอให้จ่าเอ็มจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยเป็นคนดีของสังคมนะ คุณลูกชาย จงจำยายจำลองไว้นะว่ายายคนนี้ไม่เคยที่คิดที่จะให้คนอื่นตกต่ำมีแต่คิดอยากให้คนอื่นดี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 ต่อกันมีอะไรก็พูดกันมีอะไรก็ จับเข่าคุยกันเลยอืม มันถึงจะดีกันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ อวยพรให้อีกก่อน รอบสุดท้ายเนาะ ขอให้รวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ขอให้ครอบครัวมีความสุข และขอให้ครอบครัวมีความมั่งคั่งเจริญเจริญเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะเจ้าค่ะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายจำลองคนโก้สุริโยบ้านกกอกเจ้าค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะขอบคุณเจ้าค่ะ